ทำให้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็คือคุณหมอก็บอกว่าคุณมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินหกเดือน ซึ่งณตอนนั้นก็ก็ทำใจแล้วว่าเราเราเรามีเราไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว เราก็เลยยอมรับสภาพ ก็แต่ไม่ไม่ให้คีโมนะคะ เพราะรู้ว่าการให้คีโมอ่ะเป็นการทำลายเซลล์ในร่างกายของเรา ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ให้คีโม ก็ปฏิเสธการให้คีโมจนกระทั่งได้มารู้จักกับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพิสาสังใหม่นะคะ มีปัญหาสุขภาพนะคะ ตั้งแต่ปี ห้าห้าเจ็ดนะคะ เป็นเนื้องอกในมดลูกนะคะ ก้อนใหญ่มาก ก็คุณหมอก็สั่งผ่าตัดด่วน ก็หลังจากที่เป็นเนื้องอกในมดลูกมาก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพมาตลอด ก็ หนึ่งปีผ่านไปก็ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ระยะที่สามก็ผ่าตัดและให้คีโมแปดครั้งนะคะ หลังจากให้คีโมก็ การให้คีโมเป็นคีโมที่รุนแรงเพราะเราไม่ได้ฉายแสงนะคะ ก็เลยทำให้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็คือคุณหมอก็บอกว่าคุณมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินหกเดือน ซึ่งณตอนนั้นก็ก็ทำใจแล้วว่าเราเราเรามีเราไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว เราก็เลยยอมรับสภาพ ก็แต่ไม่ไม่ให้คีโมนะคะ เพราะรู้ว่าการให้คีโมอ่ะเป็นการทำลายเซลล์ในร่างกายของเรา ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ให้คีโม ก็ปฏิเสธการให้คีโมจนกระทั่งได้มารู้จักกับ การปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ ซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยมีการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ เราก็เลยไปขอไปขอเอ่อ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเคสตัวอย่างตรงนั้น ซึ่งก็ก็ได้รับการตอบรับแล้วก็ดูแลการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์จนเสร็จทุกอย่างในช่วงที่ปลูกถ่ายก็มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดเจ็ดครั้งนะคะ ซึ่งก็ทำให้ร่างกายของเรานะคะไม่ไม่มีภูมิต้านทาน มีอะไรนิดหน่อยนอนดึกหน่อยเราก็จะมีปัญหาจะมีอาการแพ้ที่ แตกต่างจากคนปกติที่มาก ไม่ว่าจะเป็นอาการที่แบบคัน หรือว่าการนอนไม่ได้การปวดหัวไมเกรนต่างๆ ซึ่งจะมีมาเข้ามาทุกอย่างเลย ในช่วงที่เราเรา ทานยานะคะ เพราะว่าเราทานยากดภูมิทำให้เราไม่มีภูมิต้านทานทำให้ร่างกายเราเนี่ย ไม่ไม่ไม่สามารถทำงานได้เหมือนคนปกติทั่วไป ก็หลังจากที่เราปลูกถ่ายแล้วนะคะ การดูแลก็จะต้องทานยากดภูมิ ยาสเตียรอยด์นะคะ ซึ่งเป็นยากดประสาททำให้ภูมิต้านทานของเราอะลดลง ก็มีช่วงที่ ทุกข์มากๆก็คือมันนอนไม่ได้ เพราะว่ามันคันจากอาการที่ภูมิต้านทานเราตก เม็ดเลือดขาวเราน้อย แล้วก็ เนื่องจากว่าผู้ที่ให้เซลล์เราเนี่ยเป็นคนที่เป็นมีไวรัสตับอักเสบทำให้เรามีปัญหาเรื่อง ตับไขมันพอกตับด้วยนะคะ ก็เลยต้องทานยาหลายๆตัวแล้วพอเรานอนน้อยเนี่ยภูมิต้านทานเราตกก็จะมีอาการคันคันมากคันจนแบบว่า คือแบบ คันจนเราต้องแบบว่า คือต้องต้องจิกเนื้อให้ให้มันเจ็บมากๆเพื่อที่ที่มันจะได้หายคันเพราะว่า บางครั้งนะคะต้องเอาอะไรที่มันแสบๆทาเพื่อที่มันจะได้ลดอาการคันเพื่อเราจะได้นอนได้ ก็ก็มีความรู้สึกว่านี่เราเราขนาดเราได้ปลูกถ่ายแล้วนะ เรายังต้องมาเจอกับความทรมานตรงนี้ ก็ พอมีมีพี่มาแนะนำให้รู้จักกับ สินค้าพอลิตินเราก็มีความรู้สึกว่า เอ่อก็ลองทานดู ครั้งแรกที่ทานก็จากจากที่คันมากๆจนแบบเรานอนไม่ได้ค่ะก็ดีขึ้นเราก็มีความรู้สึกว่าอืมมันใช่เหรอมันมันเกี่ยวกันไหมด้วยความที่ที่เราเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า เออเราเป็นคนที่เชื่ออะไรยากด้วยแล้วก็หลังจากที่ทานครั้งที่สองที่สามนะคะก็จากอาการที่มันคันจนแบบ จนแบบเรานอนไม่ได้ต้องจิกจนคือเกาจนเลือดออกคือทั้งข้างหลังทั้งตัวเนี่ยค่ะคือจะแบบเป็นแผลไปหมดเลยเป็นเราหลังหลังจากทานไปใช่ไหมคะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอาการคันมันมันลดไปเราทำไมรู้สึกแบบ สบายคือสบายขึ้นแล้วก็นอนหลับได้ได้ดีขึ้นแล้วยาต่างๆที่เราเคยทานนะคะยาเกี่ยวกับเอ่อตับยังเกี่ยวกับเอ่อยานอนหลับเราต้องพึ่งทุกครั้งปัจจุบันน่ะเราลดทุกอย่างเลยค่ะแล้วคุณหมอก็บอกว่าดีมากเลยค่าตับของคุณดีขึ้นค่าเลือดของคุณดีขึ้นแล้วก็อาการที่เราคันนะคะก็ไม่มีแล้วเราก็ทานทานพอลิตินนะคะลดลงหลังจากที่เราทานหลายๆอย่างเข้าไปเนี่ยเราก็ทำให้เราได้เห็นว่า พอลิตินช่วยเราได้นะเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นคือคนที่มีอาการที่คันแบบนี้แล้วแล้ว แล้วพอได้คือไม่มีอาการนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรามีความสุขขึ้นอ่ะเราเราไม่ทรมานเราสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ